ดีค่ะมาพ้อกันกับ แปดแปดแปดพารวยเนาะจ้ะเป็นจั่งใดเนาะแม่มีได้เฮได้นั่นดีใจกันบ่เนาะจ้ะอ่าถือว่าแตกเนาะแม่เฮาแตกสองตัวล่างจ้ะแต่ว่าสามตัวบ่แตกเนาะแม่เนาะงวดนี้เนาะบ่เป็นหยังจ้ะงวดที่แล้วเฮาก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะงวดนี้แตกล่างอย่างเดียวเนาะแม่สองตัวเนาะมาสรุปให้แม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเห็นเด้อจ้ะว่าแปดแปดแปดอ่าปล่อยออกไปนั่นก็คือเข้าอ่าคลิปของลุงใจดีเนาะจ้ะลุงใจดีของเฮานะจ้ะนี่คือชุดบนเนาะจ้ะที่เพิ่นปล่อยแม่นบ่จ้ะในคลิปนี้เด้อจ้ะที่แตกล่าง อันนี้คือเน้นบนเน้นๆคือบนเนาะแม่สรุปเนาะบ่เข้าเนาะจ้ะถือว่าบ่เข้านี่คือคลิปคลิปที่ปล่อยเนาะจ้ะของลุงณรงค์คนใจดีที่แม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนรอเนาะจ้ะคือคลิปนี้สามตัวบนเนาะจ้ะบาดที่นี่ต่อจากสามตัวบนนี่เนาะแม่เนาะนี่คือชุดสองตัวที่แตกเด้อจ้ะแม่จ๋าเบิ่งเด้อจ้ะนี่คือสี่สองตัวที่แตกเนาะจ้ะสองตัวล่างเนาะจ้ะล่างเป็นล่างบนเป็นบนเด้แม่เห็นบ่จ้ะบ่ต้องกลับสำหรับเลขลุงลุงใจดีของเราเนาะแม่ลุงณรงค์คนใจดีเห็นบ่จ้ะแตกสามศูนย์มีผู้ใดใดบ่มั่งจ้ากรีดดังๆนี่เด้อจ้ะเม่นมาให้แม่ เอฟ ซี ให้แม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเห็นนำแน่จ้ะว่าผู้ใดได้มั่งแต่ส่วนมาก เอฟ ซี ของแปดแปดแปดพารวยเนี่ยจะเน้นแต่สามตัวจ้ะอ่าแปดแปดแปดพารวยก็บอกเราว่าอย่าเล่นแต่สามตัวสองตัวก็ต้องเอาเพราะว่าสองตัวของเพิ่นนี่เข้าเข้าดีจ้ะเข้าดีตลอดงวดที่แล้วก็เข้าล่างเด้จ้ะเห็นบ่งวดที่แล้วงวดที่แล้วให้บนออกล่างให้ล่างออกบนจ้ะสลับกันแต่ว่าก็ถือว่าแตกเนาะแม่เนาะแต่งวดนี้จ้ะสองตัวล่างเน้นๆนะจ๊ะเข้าจริงๆเนาะแม่สามศูนย์แตกจ้าดีใจนำทุกทุกๆคนเนาะจ้ะที่เพิ่นได้เนาะผู้ที่เพิ่นบ่ได้ก็บ่เป็นหยังแม่งวดหน้าสู้กันใหม่เนาะสำหรับอ่ารัฐบาลไทยของเราจ้ะเจอกันใหม่แตกคือเก่าแม่แตกคือเก่าสามตัวบ่แตกเด้อมันก็ต้องแตกแม่งวดนี้บ่แตกงวดหน้าต้องแตกสำหรับอ่าสามตัวของเราเนาะจ้ะงวดนี้กินสองตัวไปก่อนก็ได้กันอยู่เนาะแม่อ่าสรุปแล้วปล่อยอยู่สามคลิปสามคลิปหรือสี่คลิปนี่แหละแม่ที่ปล่อยเนาะจ้ะสรุปแล้วคือเขาของลุงณรงค์คนใจดีจำไว้เด้อจ้ะแคปไว้เด้อว่าเป็นลุงของลุงณรงค์คนใจดีจ้ะนะนี่แหละเพราะว่าแปดแปดแปดพารวยก็บ่ได้เอาของไผมาลงมากมายจ้ะมีของลุงก็คือเน้นบนคือบนล่างก็คือล่างจ้ะก็ถือว่าแตกสามสองตัวเนาะแม่เนาะสำหรับผู้ใดที่ได้ก็ดีใจนำแม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้ะผู้ใดบ่ได้ก็สู้กันต่อไปจ้าแม่ๆ เอฟ ซี จ้าสำหรับแปดแปดแปดพารวยก็ได้นิดหน่อยจ้ะแม่บ่ได้หลายเนาะก็ถือว่าเป็นเน้นสามตัวของเพิ่นมากกว่าจ้ะผู้ใดก็อยากรวยเนาะจ้ะแต่ว่าสองตัวก็ยังติดไว้จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้แม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเฮงๆรวยๆต่อกันไปเนาะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แปดแปดพารวยโชคกันเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ